เอาสบายดีมื้อนี้สิพามาเบิ่งรอบๆตัวเมืองเก่าแก่ของพิษณุโลกหน้าสถานีรถไฟหน้าสถานีรถไฟอ่าหน้าสถานีรถไฟรถลายรถลายรถลายตรงข้ามนี่เป็นโรงแรมที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองพิษณุโลกเป็นโรงแรมเก่าแต่ผู้ข้าเลยเขาไปพักในคืนหนึ่งก็อยากลองอยากรู้ว่าโรงแรมเก่ามันสิเป็นแนวแนวไหนแต่มันก็โอเคอะเขาบริการดีเป็นกันเองเป็นกันเองอ่าเบิ่งกันทุกคนเอาถ้าผู้คนอยากมาสามารถนั่งรถรถรถไฟมาลงสถานีรถไฟพิษณุโลกแต่สิมาฮอดโรงแรมที่เก่าแก่ของเมืองพิษณุโลกเลยหรือว่านั่งรถทัวร์ลงมาอันนี้สถานีเนาะหรือว่านั่งรถทัวร์รถทัวร์ลงบขสแล้วต่อวินมาร้อยบาทอันนี้มีเป็นตรงไปมีเป็นตลาดอันนี้เป็นเป็นอ่าโรงแรมที่เก่าแก่เนาะจุดท่องเที่ยวสวยงามสวยงามบรรยากาศดีบรรยากาศดีอันนี้อันนี้คือโรงแรมเก่าแก่อันนี้คือจุดตรงมุมเนาะอ่าอันนี้เป็นสถานีรถไฟสถานีรถไฟอ่าหม่องซื้อตั๋วหม่องไรมีครบเลยเดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งในสถานีรถไฟอันมีหยังแหน่อันนี้คือสามารถซื้อตั๋วได้เลยบ่งนะอ่ะพาเบิ่งย่างไปเลาะมื้อนี้เขามาย่างตลาดตลาดตลาดใกล้ๆนั่นแหละไล่ของกินมาเล็กน้อยตอนนี้เขาเริ่มสิกลับเพราะว่าย้ายโรงแรมใหม่เนาะจุดนี้มันสิมีวินมอไซค์เด้มีวินมอไซค์มีรถอ่าตุ๊กๆมีสามล้อถีบมีร้านกับข้าวปังๆหลายอย่างโอเคตอนนี้ผู้ค้าเองก็จะได้นั่งรถวินกลับโรงแรมเดอะปินใครเพื่อจะไปมาเที่ยวนำบรรยากาศเนาะรอบรอบหลังๆนี่เป็นรอบหลังๆนี่เป็นอ่าสถานที่เที่ยวเก่าแก่เป็นเมืองเก่าแก่นะสถานีรถไฟโรงแรมเก่าแก่อิหยังจังซี้อ่ะเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องสวยงามกันบ่โอ้ว้าวว้าวบรรยากาศดีพี่น้องเมืองท้องฟ้าสังเกตท้องฟ้าถ้าทุกคนอยากรู้อยากเห็นอยากเที่ยวอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อๆไปของการไปเที่ยวของบ่าวไม้เนาะบ่าวไม้สิไปเที่ยวทุกๆเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้วจะบอกในทาง YouTube ว่าต้องไปไปที่ไหนเที่ยววิธีไหนสอบมาสอบถามเขามาได้ว่าตรงไหนควรเที่ยวไปแบบไรวิธีไรเนาะอ่ะจะไรจะไรเขาเบิ่งแล้วอันนี้มองมองเป็นสถานีรถไฟเนาะอันนี้ย่างเข้าไปเป็นรถไฟจอดตอนรอบหกโมงเนาะ ออกจากกรุงเทพสิมีรอบหกโมงเช้ารอบเที่ยงรอบเล็กเย็นน่ะนะอ่ารู้สึกว่าสิมีสามรอบบ่อันนี้บ่แน่ใจเอาโอเคทุกคนบ๊ายบายได้พอคลิปใหม่เนาะอย่าลืมติดกดติดตาม Subscribe ถ้าอยากรู้ในการไปเที่ยวของบ่าวไม้เพื่อทุกคนจะไปเที่ยวแล้วบ่ฮู้วิธีไปให้เขามาเบิ่งคลิปนี้ก็ได้เอ้าขอข้ามต้นแป๊บรถได้ไว้โอเคโอเคบ๊ายบาย